กราบมหาบารมีท่านมาสเตอร์พร้อมๆกันค่ะนอบน้อมค่ะเชิญค่ะ น้อมค่ะเชิญค่ะ
สวัสดี ทุกๆคนที่ ควรจะ รู้ ในทุกๆเรื่องนะในเรื่องของการปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ พลังงาน เรื่องของธรรมะ หรือแม้แต่ชีวิตประจำวันที่เราทำงานเนี่ยนะ มันต้อง สุดท้ายมันต้องปฏิบัติ นะเราต้อง มีการฝึกฝน อย่างงานที่เราทำทุกวันเนี่ย อาชีพการงานที่เราทำทุกวันนี่นะ ทุกคนก็ต้องมีการฝึกฝนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่ นะก็ต้องมีความชำนาญ ในการทำอาชีพ เนี่ย ชำนาญแล้ว สมัยนี้ก็ยังไม่พอ ต้องมี อะไร ต้องมีพลังงานเข้าไปช่วย ยังต้องมี อะไรเยอะแยะมากมายเข้าไปช่วย แต่เก่งอย่างเดียวไม่พอนะ ต้องเก่งเฮงนะแล้วก็ มีพลังงานที่ดี ทีนี้ ในเรื่องของ อย่างเราศึกษาธรรมะนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ รูปนามขันธ์ห้านะ นะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แล้วก็ เรื่องของ กฎ ธรรมชาตินะกฎไม่ว่าจะเป็นกฎไตรลักษณ์ กฎอริยสัจสี่ หรือว่า อิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทเนี่ย เราก็ต้องมีความเข้าใจ อย่างลึกซึ้ง ไม่ไม่ใช่เข้าใจแบบท่อง มันก็ต้อง มีการปฏิบัตินะ โดยเฉพาะเรื่องของความว่างการเห็นความว่างเนี่ยนะ ทุกคนจำเป็นจะต้อง มีการ ปฏิบัติ ให้รู้สึกว่าเออความว่างทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากความว่าง อย่างเสียงของมาสเตอร์ที่พูดเนี่ยพูดคุยคุยอยู่เนี่ย นะมันก็เกิดมาจากความว่างนะ ทุกเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ มันเกิดจากความที่มันว่าง นะแล้วมันก็โผล่มาจากความว่าง นะอาการ เจ็บป่วยที่เรามีอยู่ นะตอนแรกมันก็ไม่ได้เจ็บป่วย ถึงมันเจ็บป่วยอยู่นะ ถ้าเราไม่ได้คิดถึงมันมันณตอนนั้นมันก็มันก็ว่างมันก็ไม่ได้เจ็บป่วยนะ จิตเราเนี่ยมัน รู้เรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ เป็นขณะขณะไป ถ้ารู้เรื่องนี้ก็จะไม่รู้เรื่องนี้ถ้ารู้เรื่องนี้ก็ไม่รู้เรื่องนี้มันจะรู้ได้ทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องแบบนี้นะ อ่าฉะนั้น การปฏิบัติธรรมเนี่ย อันนี้ยกตัวอย่างการปฏิบัติธรรมก่อนนะ ว่า เราเข้าใจแล้ว มีอะไรเข้ามากระทบปุ๊บเข้ามาทางอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจพอมากระทบปั๊บเรารู้สึกรู้สึกยังไง เวทนามันเกิดแล้วพอมีความรู้สึก แล้ว ชอบหรือไม่ชอบ มันก็เกิดความอยากไม่อยาก พอเกิดความอยากก็เกิดความยึดยึด พอยึด ก็เกิดเป็นภพเกิดเป็นชาติขึ้นมา ไอ้ภพชาตินี่ก็เกิดตามมา เกิดภพเกิดชาติก็เกิดตัวตน เป็น อัตตาตัวตน มีความยึดนะ ทีนี้ตัวอัตตาเนี่ยมันตัวสำคัญนะ มันเป็นตัวสำคัญที่ ในทุกเรื่องราวนะ ในความสำเร็จทุกๆเรื่องราวเนี่ย มันต้องลดอัตตา ทางโลกก็เหมือนกันทางโลกเราทำมาหากินเนี่ย บางทีมันก็ต้องลดอัตตา นะ นี่ก็ ทางพลังชีวิต นะที่เราฝึกฝนเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังจักระหรือ พลังงานอื่นๆก็แล้วแต่พลังจักรวาลพลังอะไรนะ สุดท้ายก็ต้องนั่งสมาธิต้องมีการสมาธิต้องมีการ ใช้ความว่างนะแล้วก็ ลดอัตตาตัวตนลงไปนะทำให้ กิเลส ต่างๆนะ อารมณ์เนี่ยที่ไป มาจับจิตที่ไปจับอารมณ์ในแต่ละอารมณ์เนี่ยนะการที่เอาอารมณ์เข้าไป ยึดมั่นถือมั่นตรงนี้มัน จะต้องน้อยลงมากๆอ่ะมันจะต้องไม่มี มันจะต้องไม่มีความยึดมั่นถือมั่นทีนี้จิตแต่มันเป็นขณะขณะนะ ขณะที่เราโน้มความว่างไปเนี่ยบางที บางทีมันก็ว่างเลยนะ มันไม่ได้คิดอะไร ตอนนั้นน่ะ ก็คือความ ที่มันว่างๆอะแหละ ว่างรู้นะไม่ใช่ว่างไม่รู้ คือว่าง อ่ะแต่มันมันก็มันก็เห็นการทำงาน ของรูปนามเนี่ย อันนี้ก็ที่พูดตรงนี้ก็เพราะว่า เรา ส่วนใหญ่ในห้องนี้ก็ ศึกษากันมาเยอะแล้วนะ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะ แต่ถ้า คนที่ ยังไม่เข้าใจนะที่มาสเตอร์พูดตรงนี้ อาจจะต้องไปรื้อฟื้นของเก่าๆที่เราได้เคยเรียนรู้ศึกษากันมาเนาะ ใน MSR ตอนแรกเริ่มเดิมทีเราก็สอนเรื่องของการลดอัตตาตัวตนใช่ไหมแล้วก็มาเรื่องของ สติว่างเนี่ยการที่เรา ทำงานด้วยความว่างในแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยนะ ทำงานด้วยความว่างทำยังไง ทำงานด้วยความว่างบางคนบอกเออมันทำได้ยังไงมันทำไม่ได้ ทำงานก็ต้องคิดต้องอะไรใช่ไหมคิดแต่ว่าง คือจิตที่มันว่างจากความยึดตัวตนจิตที่มันว่างจาก ความ ไม่ไม่มีกิเลสทั้งหลายนั่นแหละ คือจิตที่มันว่าง ฉะนั้นขณะที่เราทำงานเนี่ยนะ งานมันจะ วุ่นวายขนาดไหนสับสนนะฟุ้งซ่านอะไรก็แล้วแต่ แต่ในในความที่มันสับสนนี่นะมันมีความว่างอยู่ ให้เราโน้มความว่างนั้นเข้ามานะ โน้มความว่างเข้ามาแล้วก็ทำงานไปโน้มความว่างเข้ามาแล้วก็ทำงานไป ตรงนี้มันก็ได้กุศลด้วยนะสติ MSR ว่างเนี่ย นะงานผลงานที่ออกมาก็ มีคุณภาพที่ดีเนี่ยแล้วก็ โน้มกุศลกับ กับงานที่เราได้ในแต่ละ ครั้งแต่ละรอบแต่ละเรื่องไป ทุกๆครั้งวันนึงเนี่ยมันโน้ม มันได้เยอะแยะมากมายนะ เพราะว่า เรายัง คือพวกเรายัง ต้องเก็บกุศลกันอยู่นะ นะเพราะว่า บางทีกุศลมันถึงพร้อมเนี่ยนะอะไรอะไรมันก็จะดำเนินไปด้วยดี เพราะในระบบ MSR เนี่ย เราก็เน้นความสำเร็จทางโลกด้วย นะแล้วก็ทางธรรมด้วย ฉะนั้นกุศล ผลบุญทั้งหลายมันยังมีมันยังมีผลอยู่ นะ ถ้าไปสำเร็จในทางธรรมไป ขึ้นไปเหนือโลกไปแล้วโลกุตตรธรรมเนี่ยนะนะ มันก็ไม่จำเป็นต้องกุศลอกุศลไม่เอาแล้ว นะกรรมดีกรรมชั่วก็กรรมดีก็ไม่เอากรรมชั่วก็ไม่เอานะมันไม่เอาอะไรสักอย่างเนี่ย นะมันเหลือแต่เหนือกรรมเหนือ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 กรรมไปเลยคือไม่มีกรรมไปเลย นะ ทีนี้ มาที่ เรื่องของเมื่อคืนนี้พูดถึงเรื่องของความที่เราฝืนกฎธรรมชาติเนาะ ที่จริงแล้วเนี่ยนะ เราเนี่ย ฝืนกฎธรรมชาติอยู่ตลอดเวลาแหละ การที่ กฎธรรมชาติเนี่ย คือ กฎไตรลักษณ์นะ อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยคือไม่เที่ยง มันเปลี่ยนแปลงนะ มันทนสภาพของทุกข์อยู่ตลอดเวลา นะ ไอ้ตอนตอนที่มันทนสภาพทุกข์นี่แหละ คือ มันต้องฝืนธรรมชาติ ใช่ไหม ธรรมชาติให้เปลี่ยนถ้ามันเปลี่ยนตามธรรมชาติมันก็ไม่ทุกข์ <laughs> ทีนี้ไอ้ตอนที่ ทนสภาพกับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็เลยทุกข์ นะ แต่ว่า เราจะทำยังไงให้มันทนสภาพกับการเปลี่ยนแปลงแล้วมันมีความสุข ไอ้นี่มันมันมันให้เรากลับนะ กลับเอาใหม่ ตรงนี้ก็ต้อง ไปพิจารณาดูเนี่ยว่า อย่างเช่นเรา ฝืน ฝืนกฎธรรมชาติ ด้วยความแก่เงี้ย เราฝืนเราไม่อยากแก่นะ แล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหเราเป็นสาวขึ้นมามันก็มีความสุขนะ ฉะนั้น การที่เราทนสภาพกับการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันไม่ใช่ว่า มันทุกข์อย่างเดียวนะ เออบางทีมันก็สุขอันนี้ทางโลกนะ แต่จริงๆแล้วสุขทุกข์มันมันก็ไม่มีถ้าในทางธรรมจริงๆใช่ไหม มันมันมันมีแต่ทุกข์แหละอ่าพระเจ้าท่านสอนแต่เรื่องทุกข์แหละ สุขจริงๆก็ไม่มีอย่างเงี้ย อ่ะนะก็ คุยกันไป ทีนี้ เรามาเรื่องของ อ่า เตียง เนี่ย แต่บางคนเนี่ยนะ ต้องไป ร้อยไหมใช่ไหม ร้อยไหมต้องไปอะไรเยอะแยะมากมายนะ หนังตาตกอะไรใช่ไหม ถ้าขึ้นเตียงแล้วไม่ต้องแต่ว่า ไอ้การที่เราไปร้อยไหมเนี่ยก็ฝืนธรรมชาติอ่ะ <laughs> ฝืนธรรมชาติ อ่ะ ไอ้หนังตาตกเราก็ฝืนไม่อยากให้มันตกนะแก้ม ห้อยลงมาก็ไม่อยากให้มันห้อยกลับไปร้อยไหมมา หรือว่าไปก็แล้วแต่นะ จะไปฉีดนู่นฉีดนี่อะไรเนี่ยเยอะแยะมากมาย ล้วนแต่ ฝืนกฎธรรมชาติทั้งนั้นนะ อ่ะทีนี้ก็วกมาที่เรื่องเตียงนิดนึงว่า สำหรับคนที่ยังไม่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 พร้อมนะที่ที่จะได้ไปนอนเตียงเนี่ยก็นอนแบบออนไลน์ก็ได้นะ คนที่จะนอนออนไลน์นะก็จะต้องเข้าใจ ในเรื่องของ รูปนามเข้าใจเรื่องของกฎธรรมชาติเข้าใจอะไรต่างๆแล้วก็ลดอัตรามาพอสมควรใช่ไหม แล้วพอจิตนิ่งมากๆเนี่ยนะการที่จะโน้มพลังงานหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันก็โน้มได้ก็เหมือนห้อง สองทุ่ม ยี่สิบสองทุ่มอะไรเนี่ยนะที่ เราโน้มพลังจากต่างมิติเข้ามาใช่ไหม มันก็คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าเรื่องของเตียงเนี่ยมันนอนทำแล้วก็สามารถที่จะ โน้มพลังงานของเตียงนะไปได้เลยนะเอาพลังงานไป ตรงนี้ ก็ลองทดสอบดูก่อนเนี่ยได้ อันนี้ก็ ฝืนกฎธรรมชาตินะ เครื่องบิน ที่บินอยู่นี่ ไอ้เรื่องของฝืนกฎธรรมชาติเนี่ยที่มาสเตอร์ต้องพูดบ่อยๆเนี่ยเพราะว่า กลุ่มของเราเนี่ยนะเป็นกลุ่มที่ จำเป็นต้องฝืนไง <laughs> นะ เขาไม่ให้เราสาวเราก็ต้องสาวเขาไม่ให้เรา รวยเราก็ต้องรวย ฝืน นะ นะก็ให้ทุกคนนะ ถ้าไม่นั่นก็โน้มความว่างไว้ โน้มสติ MSR ว่างนั่นแหละนะ สติ MSR แล้วก็ว่างทำงาน แล้วก็โน้มกุศลเก็บกุศลไว้แต่ละวันแต่ละวันไป
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของ พลังงานหินนี่ก็ อย่าลืมนะที่คนที่มีหิน พลังงานนะ ก็ชาร์จทุกวันเวลาที่นั่งสมาธิเนี่ย เก็บชาร์จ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 ทุกวัน นะอย่า อย่า อย่าขาด ขาดก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าพยายามอย่าขาดนะพยายามอย่าขาด นะ แล้วก็ เวลาที่เราไปที่ไหนรู้สึกว่ามันมีพลังงานดีๆนะ เราก็รู้วิธีการหมดแล้วนะ ก็ เก็บพลังงานชาร์จพลังงานไปนะ อย่างอันนี้ก็เรื่องของความ สวยย้อนวัยเนี่ย แบบที่ ฝืนกฎธรรมชาตินะเยอะแยะมากมายสารพัดกฎ นะแล้วก็ฝืนไป ฐานที่เราควรจะ นำมาใช้เรื่องของสติเนี่ยสำคัญ สติ โน้มความว่าง นะก็สำคัญ แล้วเรื่องของมิติของการเวลาต่างๆเวลาบนสวรรค์เป็นยังไง เวลา ในนรกเป็นยังไง เวลาของโลกมนุษย์เป็นยังไง อ่ะ ก็ ไปพิจารณาดูนะ พิจารณาเพื่อที่ คือที่พูดเนี่ย เวลาที่มาสเตอร์พูดถึงเรื่องราวของเล็กสุดใหญ่สุดนะอนุภาคระดับอนุภาคจนถึงระดับของจักรวาลแล้วก็เปรียบเทียบ โลกของเราเป็นยังไงตัวเราเป็นยังไงนะถ้าเปรียบเทียบกับ ความที่มันใหญ่ของระบบ จักรวาลระบบ โลกธาตุทั้งหมดเนี่ย คือความทุกข์ของเราเนี่ยนะ มันมัน มันไม่มีเลยดีกว่าเออความทุกข์มันไม่มีเลยดีกว่า แต่ว่าคนทุกข์ขนาดไหนก็ได้นะทุกข์จนจะฆ่าตัวตายกระโดดเนี่ย มันมันก็ เออมันถ้าเปรียบเทียบอะนะมันมันเทียบกันไม่ได้ไง ฉะนั้น ถ้าเราทำตัวให้มัน ถ้าเราว่างเมื่อไหร่นะให้เราจะเห็น ว่า คือการที่เราว่างลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ การว่างก็คือการลดความยึดมั่นถือมั่นต่างๆลงไป ไอ้การที่จะลด ละความยึดมั่นถือมั่นก็ต้องมีสัมมาทิฏฐิเนาะเดินทางมรรคอะไรต่างๆเนี่ยพระสงฆ์สอนมามากแล้วก็ให้ปฏิบัติกันมาเยอะมากๆ แต่ว่า เรารู้กันแล้วตรงเนี้ยส่วนใหญ่ก็รู้แล้วแหละแต่ว่าเหลือแต่ว่าปฏิบัติให้มากๆในแต่ละวันเนี่ยนะ มีสติ มีสติในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยไม่ว่าจะรู้รู้ลมหายใจรู้เรื่องราวต่างๆเนี่ยแล้วก็ไม่ไปคิดเรื่องอะไรที่มันไม่ต้องไปส่งจิตออกไปข้างนอกเยอะแยะมากมายเนี่ย ถ้าส่งออกไปปั๊บเนี่ยมันก็ไปสร้างอัตตาแล้วสร้างอัตตาสร้างอัตตา เนี่ยพอเรา คิดเรื่องราวอะไรปุ๊บ พอมันมีอัตตาปั๊บเนี่ย พอคิดเรื่องราวอะไรเนี่ยนะ พอมีการ แค่มีความรู้สึกขึ้นมาเนี่ยนะแล้วละ เกิดเป็นความอยากขึ้นมาปั๊บเนี่ยนะ ยึดเนี่ยมันมันเกิดเป็นตัวตนขึ้นมาแล้วมันมีผู้ยึดแหละ ผู้ยึดผู้อยากผู้อยากแล้ว ผู้รู้สึกเนี่ยเนี่ย มันมันมันมีตัวเราอ่ะนะไปรู้สึกไปจำไปอะไรต่างๆงั้นถ้า เราลดอัตตาลงไปเนี่ยลดลดอัตตาความยึดมั่นถือมั่นอัตตาเนี่ยคือคือว่า ความยึดมั่นถือมั่นในทุกๆสรรพสิ่งเนี่ยนะว่ามันมีตัวตนอยู่จริง อ่า จริงๆแล้วมันมันไม่มีมันเป็นอนัตตาเนี่ย สัพเพธัมมาอนัตตา เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยเราต้อง ให้ได้ก่อน ได้ แล้วเดี๋ยวจะไปมีอัตตาเรื่องอื่นๆที่เราจะในชีวิตประจำวันเนี่ยอ่ะมันมันก็มันก็ต้องมีอะนะและปัจจุบันเนี่ยนะ เรื่องราวมันเยอะแยะมากมายเนี่ยที่ทำให้เราเนี่ย เกิดอัตตาเนี่ย มันเยอะมากๆการวิวัฒนาการต่างๆนะ แล้วการวิวัฒนาการเนี่ยก็คือการฝืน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 กฎธรรมชาติไปเรื่อยๆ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 นะ วิวัฒนาการนี่ก็ อย่างที่เราพิมพ์ เนี่ยเราพิมพ์พิมพ์กันเนี่ยเราก็ฝืนกฎธรรมชาตินะเนี่ย ธรรมชาติเขาก็ไม่ได้ให้เรามาพูดคุยกันได้ แบบนี้นะ ธรรมชาติ นะเวลาจะพูดคุยเนี่ยก็คือจะต้องมาเจอกันแล้วก็มาคุยกันนี่ เนี่ยแต่มนุษย์ก็พยายามนะสร้าง สร้างเทคโนโลยีอะไรขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาจนเห็นภาพเห็น ได้ยินเสียงกันแล้วก็โต้ตอบกันได้เนี่ย เนี่ย มันก็ฝืนฝืนไปเรื่อยแต่การฝืนธรรมชาติเป็นไงต้องเสียแบตเตอรี่ต้องอะไรต่างก็ความที่ฝืนกฎธรรมชาติมันก็มีทั้งข้อดีและมันมีทั้งข้อเสีย เนี่ย คนที่ ทุกข์มากๆก็เอาทุกข์มา การที่จะกลั่นความทุกข์ออกมาทางตัวหนังสือก็มีเยอะ นะไอ้พวกที่มันทุกข์มากๆก็กลั่นความทุกข์ออกมาทางตัวหนังสือ ทัพปัจจยตานะมันทำงานตลอดเวลา ตั้งแต่ธรรมธาตุเดิมแท้จริงๆที่มันว่างบริสุทธิ์นะ แล้วก็กลั่นเป็นธรรมเนี่ยเป็น สังคตะธรรมที่มันปรุงแต่งขึ้นมามีเหตุปัจจัยเกิดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆวิวัฒนาการมาเรื่อยๆนะจนมีมนุษย์มีรูปมีนามเนี่ยนะแล้วก็ มีทุกสรรพสิ่งแล้วก็มนุษย์นี่แหละ เอาอิทัปปัจจยตาเนี่ยนะมาวิวัฒนาการนะ อะไรอะไรออกมาเยอะแยะมากมายนะ เปลี่ยนพลังงานจากไฟฟ้ามาเป็นแสงสีเสียง นะพลังงานเปลี่ยนรูปได้ใช่ไหม พอมนุษย์รู้ว่าโอ้พลังงานไฟฟ้ามันเปลี่ยนไปเป็นพลังงาน สนามแม่เหล็กก็ได้ไปเป็น คลื่น แสงสีเสียงอะไรต่างๆนะเป็นคลื่น โทรศัพท์ก็ได้เนี่ย แล้วก็มันมีการ เนี่ยเยอะแยะมากมาย วิวัฒนาการมาเป็นสารกึ่งตัวนำเป็นชิปเป็น ดิจิตอลเป็นอะไรต่างๆนะ นี่ฝืนฝืนกฎธรรมชาติทั้งนั้นนะ อันนั้นในในในเมื่อมันฝืนได้เราก็ฝืนไป แต่เราฝืนในสิ่งที่มันที่มันดีงามเนาะ ส่วนใหญ่ก็ตอนนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องของเตียงกันนะเนาะ เรื่องเตียงเรื่องอะไร ก็เนี่ยลองลองดูนะเพราะว่าเตียงเนี่ยมันสามารถที่จะ ถ้า เรามีสภาวะสมาธิดีๆมีสติ เอ็ม เอส อาร์ ที่มันว่างจริงๆเนี่ยนะ แล้วก็ เปิดเหมือนกับที่ ตอน อะไร ไอ้ สองสองทุ่มนั่นนะ เป็นห้อง ของเตียงไปก็ได้หรือไง นะลองดูนะทุกๆคนก็จะได้ใช้ นะพลังงานจากเตียงตรงนี้โดยการวิธีการ teleport ออกไป เดี๋ยวมาสเตอร์ก็จะ เร่ง พลังงาน ให้มันสามารถที่จะ ให้ให้ให้มี port มี channel ออกไปอีกอะไรเงี้ยนะ คือเส้นประธานสิบเนี่ยมันเป็นเส้นประธานเขาเรียกว่าเส้นประธานสิบก็คือ เส้นที่มันอยู่ในแพทย์แผนไทยเราเนี่ยที่เรากดๆเลยนะแต่เราใช้แค่สามเส้นนะ อิทาปิงคลาสุมนาเนี่ยนะใช้สามเส้นมันจะมันจะไปตรงกับ เรื่องของพลังการเดินของพลังงานในในเรื่องของจักระเนี่ย ฉะนั้น การที่เราจะกดให้ให้พลังงานจักระมันโฟล์โฟล์เนี่ยนะเราก็กดที่สามจุด ก่อน กดเบาๆไม่ต้องกดแรงมากนะพอพอโดนแล้วพลังงานได้แล้วเนี่ยเราก็รู้สึกตัวเราเองนะ แล้วมันก็จะโฟล์แล้วเราก็ถ่ายเทพลังงานลงไป เนี่ยเป็นเบื้องต้นก่อนใช่ไหม แต่ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าถ้ามันจิตมันว่างๆนะ พลังงานมันก็จะโฟล์ของมันอยู่แล้วนะ พลังงานเนี่ยมันจะโฟล์อยู่แล้วแต่ถ้ามันโฟล์มากๆจริงๆด้วยนะมันก็ต้องมีการที่กดจุดเขาว่าเราต้องไปเชื่อมกับร่างกายไง นะแต่ส่วนใหญ่ที่เขา ปฏิบัติในเรื่องของจักระกันส่วนใหญ่ก็นั่งสมาธิใช่ไหม แล้วก็ใช้เสียงใช้อะไรใช้ซาวใช้อะไรต่างๆเนี่ยนะมาเปิดจักระอะไรเงี้ย นะ เราก็ใช้เสียงนะแต่ว่า บางคนที่เวลาที่ มันหยาบหยาบอยู่เนี่ยมันยังอยู่หยาบหยาบอยู่อย่างเงี้ยนะแล้วไปถึงก็จะเอา อะไรอะเสียงซาวอะไรต่างๆที่มาบำบัดแล้วจะให้มันปิ้งปังให้มัน ให้พลังงานมันโฟเลยอะมันมันมันไม่ได้ มันต้องมีการปรับจากหยาบลงไปละเอียดละเอียดละเอียดจนกระทั่งถึงจุดของมัน ที่มันจะไปเรโซแนนซ์กันได้ที่มันจะไปเชื่อมสมาร์ทกันได้ตรงเนี้ย นะไอการปรับตรงเนี้ยคือ ปรับตั้งแต่กายภาพ ก็คือร่างกายเราก่อน นะในร่างกายในในธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเนี่ยนะ เนี่ยเรื่องของรูปก่อน นะก็คือประกอบด้วยกายกับใจนั่นแหละนะเอากายก่อน กายเนี่ยธาตุสี่แล้วก็ มีการระบบประสาทต่างๆทั้งหมดเนี่ยนะเราก็มีการกดมีการอะไรของเราเองก็ได้ นะ โดยใช้สัญลักษณ์อะไรต่างๆอันนี้ก็ อาจจะมี เหมือนกับ ก่อนเข้าคอร์สก็อาจจะมีห้อง ทดลองหรืออะไรอย่างนี้ก็ก็ลองดูนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่ง ที่ ทุกคนจะได้ใช้ตรงนี้ คืออยากอยากให้ได้ใช้กันนั่นแหละนะ อยากให้ได้ใช้กัน แต่ว่าคือก่อนที่ คือกายกับใจเนี่ยมันมันมันอยู่ด้วยกันมันที่จริงแล้วมันเป็นเนื้อเดียวกันนั่นแหละ แต่นี้ การเรียนรู้เรื่องกายเรื่องใจเรื่องนามรูปนามเนี่ยมันก็เลยต้องแยก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็แยก อย่างรูปนะก็มีธาตุสี่ดินน้ำลมไฟใช่ไหม มีระบบประสาทมีอะไรต่างๆนะแล้วก็ นามเนี่ยก็มีความรู้สึกความจำความคิดปรุงแต่งเนี่ยสภาพรู้ต่างๆตรงนี้ก็ แยกกันไป เพื่อที่จะดูแล อย่างของเราเนี่ยที่ต้องแยกอ่ะก็เพื่อเราจะดูแลทีละอย่างดูแลตั้งแต่หยาบๆไปก่อนใช่ไหม ก็คือ ดูแลกายหยาบกายหยาบนี่มันกดได้มันบีบมันอะไรได้นะ สามารถให้ เปิด เส้นพลังงานอะไรต่างๆได้ใช่ไหมเส้น เส้นประสาทอะไรต่างๆเนี่ยที่มันวิ่งที่มันอะไรต่างๆนะ เปิดได้นะ แล้วพอพอร่างกายเรามีการไหลเวียนของ ไหลพลังงานดีขึ้นมันก็ เริ่มไปที่พลังชีวิตพลังชีวิตก็จะไปเชื่อมเรื่องของจิตวิญญาณเนี่ยจิตวิญญาณเนี่ย ก็จะ สมดุล จิตวิญญาณที่สมดุล ก็คือ เข้าใจ สภาพของ ในเชิงธรรมะหน่อยๆเนี่ยนะสภาพ เรื่องของอะไรต่างๆนะมันก็จะเข้าใจธรรมะได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอริยสัจต่างๆ เนี่ยรูปนามแล้วก็เอารูปนามเนี่ย ใส่เข้าไป ในอริยสัจหรือว่าเข้าไปในไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์เข้ามา พอเข้าใจตรงนี้อัตราก็ลดลงไปพออัตราลดลงไปพลังงานก็ฟืบเข้าไปได้มากขึ้นอัตราลดอีกพลังงานก็เข้าอีก อัตราลดลงไปอีกพลังงานก็เข้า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 ไปอีกเนี่ย เราก็สวน อ่าสวนกระแสของอิทัปปัจจยตาการที่เราสวนอิทัปปัจจยตาคืออิทัปเนี่ย dynamic มันไปหน้าหน้าหน้าเรื่อยๆใช่ไหม dynamic ก็คือ การเคลื่อนของมันมันเคลื่อนไปเรื่อย วิวัฒนาการเทคโนโลยีไปเรื่อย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  แต่เราเนี่ยเข้าใจเราเข้าใจวิวัฒเทคโนโลยีเราเข้าใจหมดเลย แต่เราเนี่ยพยายามที่จะเข้าไปสู่ความว่างเข้าใจด้วยความว่างๆเนี่ย รู้หมดเข้าใจหมดเนี่ยการทำงานของระบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เทคโนโลยีอะไรก็แล้วแต่นะที่เราจะต้องนำมาใช้ใน การทำงานชีวิตประจำวันต่างๆนะ แต่ว่า ไอ้ความ จิตที่บริสุทธิ์เนี่ยมันมันถอยกลับไป จิตตัวบริสุทธิ์เนี่ยพยายามถอยถอยถอยกลับไปสู่สภาพที่มันเดิมๆของมันสภาพที่มันว่างสภาพกับที่เป็นเนื้อเดียวกับทุกสรรพสิ่งอะไร เวลาที่เป็นเนื้อเดียวทุกสรรพสิ่งก็เป็นเนื้อเดียวกับทั้ง ทั้ง ธาตุที่ปรุงแต่งได้และธาตุที่ปรุงแต่งไม่ได้คือทั้งสังคตธาตุและอสังคตธาตุ ก็คือทั้ง พูดง่าย สามารถที่จะเชื่อม ธรรมธาตุที่หยาบๆรูปนามเนี่ย นี้ ยันถึง พระนิพพานนั่นแหละ นะพระนิพพาน อ่ะก็ คุยนานพอสมควรเนาะเท่านี้ก็มาสเตอร์ ขออนุญาต ก่อนนะให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะทั้งทางโลกและก็ทางธรรมกันทุกๆคนนะสวัสดี
สติ MSR ว่า น้อมนอบน้อมตาจิตนะท่านมาสเตอร์นะคะแล้วก็น้อมนอบเก็บกุศลนะมหาบารมีท่านมาสเตอร์พร้อมๆกันค่ะ แล้วก็มุทิตาจิตกับตนเองนะแล้วก็มุทิตาจิตกับเพื่อนๆโน้มกุศลกับตนเองแล้วก็โน้มกุศลกับเพื่อนๆค่ะ